สุขัสสะมาตาเมธาวี สุขังโสอธิคัจฉติแปลว่า ปราชญ์ผู้ให้ความสุข ย่อมได้รับความสุขสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ นี่คือรายการอาจารย์ยอดครับ ท่านผู้ฟังคงจะเคยฟังที่อาจารย์ยอดเล่าถึงเรื่องของสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นศาลเจ้าหรือว่าพระธาตุเจดีย์เทวสถานต่างๆนี่ เยอะแล้วนะ แต่ยังไม่ได้เล่าเรื่องของ เจ้าแม่โต๊ะโมะ นะครับ ท่านผู้ฟังที่อายุพอๆกับอาจารย์ยอดเนี่ยคงจะเคยได้ข่าวแต่ก่อนนี้หนังสือพิมพ์ไทยรัฐเขาเสนอข่าวใหญ่โตเหมืองทองคำถล่ม มีผู้บาดเจ็บล้มตาย มากมายเหมืองที่ว่านี่ก็คือเหมืองทองคำโต๊ะโมะ อำเภอสุขิรินทร์จังหวัดนราธิวาสครับ เหตุการณ์ครั้งนั้นเชื่อกันว่าเกิดจากปาฏิหาริย์เจ้าแม่ทรงพิโรธ ในตลาดสุไหงโกลกทางทิศใต้จะมีศาลใหญ่งดงามเป็นอย่างยิ่งก็คือศาลสถิตของเจ้าแม่โตโมะเจ้าแม่เหมืองทองคำ ซึ่งมีชื่อเสียงว่าเนื้อทองบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องทองจากที่นี่ ก่อนที่ชื่อของเจ้าแม่จะปรากฏเนี่ยจากคำบอกเล่าของ เอ่อคุณพินิจจารุพงษา บอกว่าคนที่นี่เคารพเจ้าแม่มากจะไปไหนมาไหนต้องบอกกล่าวต่อเจ้าแม่ซึ่งท่านจะคุ้มครองผองภัยนานาได้ สุไหงโกลกเป็นเมืองชายแดนมีอาณาเขตติดต่อกับประเทศมาเลเซีย มีแม่น้ำโกลกกั้นพรมแดนทางด้านนี้ ธุรกิจการค้าของที่นั่นเจริญเติบโตกว่าตัวเมืองนราธิวาสเพราะว่ามีนักท่องเที่ยวในประเทศไทยและมาเลเซีย เดินทางเข้ามาสัปดาห์หนึ่งเป็นหมื่นๆคน แม้ว่าเมืองนี้จะเป็นเมืองชายแดนเล็กๆแต่ก็มีความเจริญรุ่งเรืองมากเชื่อกันว่าเป็นเพราะมีเจ้าแม่คอยให้ความคุ้มครองผองภัยนานาก็ไม่มีเรื่องราวเกี่ยวกับปัญหาชายแดนเหมือนด้านอื่นๆจากหลักฐานเรื่องราวของเจ้าแม่ที่ฝ่ายบ้านเมืองของสถานีตำรวจภูธรสุไหงโกลกเขาบันทึกเอาไว้ในเอกสารบรรยายสรุปเกี่ยวกับพื้นที่ ก็ทำให้ได้รู้เรื่องราวที่มาของเจ้าแม่นี่อย่างสมบูรณ์ ว่าเชื้อสายเดิมของเจ้าแม่นี่มาจากหลินบีบรรพบุรุษในราชวงศ์ตั๋งของเมืองจีนนะครับ บิดาชื่อหลินเย่นรับราชการ เป็นข้าราชการระดับสูงเป็นผู้ตรวจราชการเมืองฮกเกี้ยน นะ มี บุตรธิดาหกคนชายหนึ่งคนหญิงห้า ลูกชายนี่ชื่อหงอี้ร่างกายอ่อนแอมักจะเจ็บป่วยเสมอ วันหนึ่ง หงอี้ก็จุดธูปบูชาขอพรจากเจ้าแม่กวนอิมเพื่อขอให้เจ้าแม่ประทานบุตรให้อีกสักคน ซึ่งในคืนนั้นท่านผู้หญิงหลินก็ฝันเห็นเจ้าแม่กวนอิมทรงประทานยาให้เม็ดหนึ่งแล้วก็ในฝันเนี่ยท่านผู้หญิงหลินก็ได้กินยาเม็ดนั้นลงไป เวลาผ่านมาอีกไม่นานท่านผู้หญิงหลินก็ตั้งครรภ์ แล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามอ่ะประธานโทษ หนึ่งพันห้าร้อยสาม ครับก็ให้กำเนิดธิดามาคนหนึ่งคือเจ้าแม่โตโมะเนี่ย เจ้าแม่เกิดในตำบลหงหลอ มณฑลฮกเกี้ยนตั้งแต่เกิดมาจนกระทั่งอายุครบหนึ่งขวบไม่เคยร้องไห้เลย ท่านหญิงก็เลยตั้งชื่อให้ธิดาคนนี้ว่าเมาะเหนียงแปลว่าผู้เงียบขรึม เมาะเหนียงเป็นเด็กน้อยที่น่ารักมากเรียบร้อยมีความเฉลียวฉลาดโอบอ้อมอารีกับเพื่อนๆผ่านมาจนอายุได้แปดขวบก็มีครูมาสอนวิชาความรู้ในบ้าน เมาะเหนียงน้อยก็อ่านเรียนอย่างคล่องแคล่วเฉลียวฉลาดจนได้รับการยกย่องจากครู เมื่ออายุเมาะเหนียงได้สิบสามขวบวันหนึ่งก็มีนักพรตผ่านมาเห็นเมาะเหนียงก็ท่านหลินก็หยุดชะงักพิจารณาดูเด็กน้อยอย่างจดจ่อ ก็แนะนำท่านหญิงหลินว่าเออนี่ถ้าลูกสาวของท่านได้รับการแนะนำในแถวแนวทางธรรมะให้มากกว่านี้นะ สำเร็จอริยผลได้นะ นักพรตที่ว่านี่ชื่อเสียนหงเป็นผู้ที่ได้รับการเคารพนับถือของคนในเมืองนี้อย่างมากมีความเชี่ยวชาญในทางธรรมะและโหราศาสตร์ สามารถพยากรณ์ได้แม่นยำจนมีชื่อเรียกว่าหมอเทวดาแต่ว่านานๆท่านจะปรากฏตัวสักครั้งหนึ่ง ท่านหญิงหลินเห็นได้โอกาสก็เลยฝากหนูน้อยเมาะเหนียงให้นักพรตช่วยสั่งสอนธรรมะให้ นักพรตเสียนหงก็รับปากและมักจะแวะเวียนมาสั่งสอนธรรมกับเมาะเหนียงเสมอ จนสามารถตีความในธรรมะได้อย่างคล่องแคล่วน่าอัศจรรย์เป็นอย่างยิ่ง วันหนึ่งในสวนหลังบ้านขณะที่เมาะเหนียงกับสาวใช้กำลังเดินชมสวนอยู่ นางก็เดินมาถึงบ่อน้ำก็ชะโงกหน้ามองลงไป เวลานั้นก็มองเห็นเซียนองค์หนึ่งปรากฏกายในบ่อน้ำแล้วก็ลอยช้าๆขึ้นมาจนพ้นปากบ่อน้ำ เซียนองค์นั้นแสดงปาฏิหาริย์ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้วหายไป ก่อนจะจากไปเซียนองค์นี้ก็ยื่นตำราให้เล่มหนึ่ง ร่างของเซียนที่ปรากฏทำให้สาวใช้นี่พากันตกใจเป็นอย่างยิ่งก้าวขาไม่ออกกลัวกันใหญ่ แต่เมาะเหนียงกลับไม่กลัวกลับแสดงอาการเคารพนอบน้อมต่อเซียนเป็นอย่างดี จากตำราที่ว่านี้เมาะเหนียงก็ศึกษาจนมีความรู้ความเข้าใจพออ่านแล้วติดขัดก็ได้ท่านเสียนหงนี่ช่วยแนะนำเสียนหงนั้นเมื่อได้ฟังเรื่องราวที่มาของตำราเล่มนี้ก็เกิดความปิติใจอย่างมากที่คำพยากรณ์ของตัวเองจะต้องแม่นยำเมาะเหนียงจะต้องสำเร็จอริยผลอย่างแน่นอนเพราะว่าตำรานี้มาจากสวรรค์ ตำราดังกล่าวนี้มีอยู่หลายบทที่เกี่ยวข้องโดยการขจัดสิ่งชั่วร้ายนานาแล้วก็คุ้มครองป้องกันพยันตรายต่างๆนอกจากนี้ยังเป็นวิชาที่สามารถทำให้เมาะเหนียงมีอภินิหารปรากฏตัวได้ทุกแห่งเมื่อชาวบ้านประสบภัย แม้แต่ในทะเลก็สามารถเหินฟ้าไปช่วยได้ เรื่องราวของเมาะเหนียงจึงแพร่ไปทั่วเมืองที่นางอยู่ และข่าวที่แปลกพิสดารอย่างลึกล้ำจนชาวบ้านเกิดความศรัทธาให้ความเคารพนับถือมากยิ่งขึ้น ซึ่งเชื่อกันว่านางคือผู้วิเศษหรือว่าเซียนที่จำแลงกายมาช่วยเหลือชาวบ้านผู้มีความทุกข์ยากต่างๆ ปีพ.ศ. หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสาม เมาะเหนียงอายุได้ยี่สิบปี ก็ได้บอกกับท่านหญิงหลิน แล้วก็บิดาบอกว่ามีความเบื่อหน่ายสังคมอยากจะไปแสวงหาความสงบสุขในป่าเขาอยากจะไปเที่ยวป่าสักพักหนึ่ง ท่านหญิงหลินและน้องๆก็พากันเชื่อว่าเมาะเหนียงคงจะอยากจะเดินทางไปเที่ยวภูเขาตามประเพณีนิยมของคนจีนยุคนั้น ซึ่งถือว่าการได้ขึ้นเที่ยวบนภูเขาเนี่ยเป็นสิ่งที่ควรจะกระทำ คราวนี้ก็มีผู้ขอติดตามเมาะเหนียงไปด้วยหลายคนเพราะว่าอยากจะเที่ยวภูเขาบ้างแต่ว่าเมาะเหนียงไม่ต้องการให้ใครติดตามไปด้วย จะไปเพียงลำพังคนเดียว ทั้งๆที่มีความห่วงใยต่อลูกสาวแต่ท่านหญิงกับท่านพ่อก็ไม่ห้ามปราม ต่างมีความเชื่อมั่นว่าลูกสาวจะต้องไม่มีภัยอะไรเพราะว่านางมีปาฏิหาริย์มหัศจรรย์คุ้มครองอยู่ ผู้ติดตามเมาะเหนียงทั้งๆที่นางได้ห้ามปรามแต่ก็ไม่เชื่อ เมื่อถึงภูเขาเหมยซัน ทุกคนก็ตกตะลึงเพราะว่าร่างของเมาะเหนียงไม่ได้เดินไต่เขาขึ้นไปแต่กลับลอยขึ้นสู่ยอดเขาแล้วหายลับไปในหมู่เมฆหมอก กาลเวลาผ่านไปย้อนมาถึงเรื่องราวในเมืองไทยก่อนที่จะมีผู้พบกับปาฏิหาริย์ของเจ้าแม่เนี่ย เป็นสมัยก่อนน่าจะเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งมีชาวฝรั่งเศสคนหนึ่งชื่อกัปตันดิวเป็นหัวหน้านำคนงานไทยจำนวนหนึ่งเข้าขอสัมปทาน จุด ขุดเจาะหาแร่ทองคำบริเวณเขาโตโมะ หลังจากกัปตันหลิวได้ค้นพบสายแร่ทองคำเข้าก็เชื่อว่าจะต้องมีทองคำอย่างมากมาย กัปตันดิวผู้นี้ มาอยู่ที่สุขิรินเนี่ยนานจนมีความเข้าใจประเพณีความเชื่อของคนแถบนั้นว่าชาวบ้านเคารพนับถือเจ้าแม่ ซึ่งไม่ทราบว่าเจ้าแม่มาปรากฏอยู่ที่เขาโตโมะลูกนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ เห็นมีแต่ศาลเล็กๆกัปตันดิวมีความเคารพนับถือถึงกับขอให้ชาวบ้านช่วยกันทำการประทับทรงสอบถามเจ้าแม่ ถึงสายแร่ทองคำ จากการอัญเชิญวิญญาณของเจ้าแม่ให้มาประทับทรงก็ทราบว่าสายแร่ทองคำนั้นมีมากจริง แต่ยังไม่อนุญาตให้ทำการขุดต้องรอไปก่อนมิฉะนั้นจะเกิดอันตรายล้มตายได้ กัปตันดิวไม่เชื่อก็สั่งให้คนงานทำการขุดค้นหาสายแร่ทองคำต่อไป การขุดหาแร่ทองคำทำได้ไม่นานเท่าไหร่ก็ประสบอุบัติเหตุสำคัญทำให้ดินปากหลุมถล่มลงมาทับคนงานล้มตายแล้วก็บาดเจ็บจริงอย่างคำของเจ้าแม่ที่ผ่านร่างประทับทรง การถล่มของเหมืองเป็นเหตุให้มีคนตายและบาดเจ็บเกือบร้อยคน จากเหตุการณ์ในครั้งนี้กัปตันดิวก็สืบถามจากคนจีนจนได้ความเรื่องเจ้าแม่ ก็เลยออกเดินทางไปเมืองจีนเพื่อหารูปจำลองของเจ้าแม่ที่ชาวเมืองฮกเกี้ยนพากันนับถือสร้างเอาไว้ กัปตันดิวได้อัญเชิญรูปจำลองเจ้าแม่และกระถางธูปบูชามาจากเมืองจีนมาประดิษฐานไว้ที่เชิงเขาโตโมะและสร้างศาลขึ้นมาใหม่ใหญ่กว่าเดิม หลังจากนั้นกัปตันดิวก็ให้คนทรงประทับทรงสอบถามว่า เมื่อไหร่ จะอนุญาตให้ขุดต่อไปได้เจ้าแม่ก็บอกว่าถึงเวลาแล้วให้ทำการขุดได้ ปรากฏว่าการขุดครั้งนี้ปลอดภัยไม่มีใครได้รับอันตรายบาดเจ็บอะไรเลยแล้วก็ได้พบแร่ทองคำบริสุทธิ์จำนวนมาก จากเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้ผู้คนพากันแตกตื่นมีความเชื่อถือในเจ้าแม่มากขึ้น ถึงกับขนานนามว่าเจ้าแม่โตโมะคือตามชื่อของภูเขาลูกนี้ ซึ่งอยู่ในเขตอำเภอสุขิรินทร์จังหวัดนราธิวาส เมื่อสงครามโลกเกิดขึ้นการขุดแร่ต้องชะงักและกัปตันดิวก็มาเสียชีวิตลง เหมืองทองคำก็ถูกปล่อยทิ้งไว้อีกระยะหนึ่งคนงานก็พากันหนีสงครามหายไปหมดปล่อยให้เหมืองร้าง การหนีสงครามไปในครั้งนี้ไม่มีผู้ใดอัญเชิญรูปจำลองเจ้าแม่ไปด้วย แล้วก็ปรากฏว่าใครไม่รู้นำองค์จำลองเจ้าแม่ไปทิ้งไว้ในเหว คงเหลือแต่กระถางธูปในศาลเท่านั้น ในคืนเดียวกันกับที่เอารูปจำลองเจ้าแม่ไปทิ้งเหวนั้นขากลับลงมาชายผู้นั้นก็ล้มป่วยและถึงกับความตาย กลับยังไม่ทันถึงบ้านก่อนตายเขาสารภาพว่าเขาเป็นคนเอารูปจำลองเจ้าแม่ไปทิ้งเหวเอง สงครามสงบลูกชายของกัปตันดิวอยู่ในเมืองไทยมีตำแหน่งเป็นกำนันชื่อกำนันฟ้าเพราะว่าแม่เขาเป็นคนไทย กำนันฟ้าก็อัญเชิญกระถางธูปลงมาจากเขาโตโมะเอามาไว้ที่หมู่บ้าน ในจังหวัดนราธิวาสนั่นแหละเมื่อกำนันฟ้าสิ้นชีวิตนายจุกไทยผู้เคารพเจ้าแม่ก็นำกระถางธูปนี้ไปไว้ที่หมู่บ้านสามแยกอำเภอแว้ง แล้วก็ได้สร้างรูปจำลองขึ้นใหม่ไว้เพื่อบูชาพร้อมทั้งจัดให้มีงานฉลองทุกปีโดยถือว่าเป็นวันเกิดของเจ้าแม่ จนกระทั่งกลายมาเป็นประเพณีอยู่จนบัดนี้ ต่อมาเจ้าแม่มาประทับทรงบอกว่าอยู่บ้านสามแยกครบห้าปีแล้วขอให้นำรูปจำลองใหม่และกระถางธูปของเจ้าแม่ไปไว้ที่โกลก นายสันกุลแล้วก็เฒ่าแก่กังเจ้าของร้านปึงจิบหวดในตลาดโกลกในฝันเห็นเจ้าแม่พร้อมกันทั้งสองคนเลย ว่าเจ้าแม่ได้มาบอกให้ช่วยจัดหาสถานที่สร้างศาลให้ด้วย คนโกลกนั้นได้ยินชื่อเสียงของเจ้าแม่อยู่แล้วก็เลยปรึกษากันเพื่อที่จะหาสถานที่ สร้างศาลขึ้น ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ในวงชัยสุวรรณมีตำแหน่งเป็นนายกเทศมนตรีตอนนั้นก็ได้ให้ความช่วยเหลือจัดหาสถานที่ มีเฒ่าแก่กังนายสันกุลแล้วก็ชาวตลาดก็ร่วมกันจัดสร้างศาลขึ้นจนสำเร็จ อัญเชิญรูปจำลองของเจ้าแม่พร้อมกระถางธูปจากบ้านสามแยกมาไว้ที่โกลกแทนตามที่เจ้าแม่ประทับทรงบอกไว้ วันที่ สิบห้า มกราคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ศาลเจ้าแม่ก็ได้จัดตั้งเรียบร้อยและตั้งชื่อว่าศาลเจ้าแม่โตโมะคือเอาชื่อภูเขาโตโมะสถานที่ซึ่งแต่เดิมเจ้าแม่เคยประทับอยู่ที่นั่นมาตั้ง วันที่ ยี่สิบสาม เดือนสามของทุกปีจะมีงานฉลองสมโภชใหญ่ของชาวนราธิวาส ผู้คนที่มีความศรัทธานับถือจะมาชุมนุมกันเพื่อร่วมงานสมโภชวันเกิดของเจ้าแม่โดยมีการถือศีลกินเจและต้องจัดงานใหญ่ทุกๆห้าปีต่อหนึ่งครั้ง คนที่โกลกที่เป็นเชื้อสายจีนไทยมีความเคารพนับถือในเจ้าแม่โตโมอย่างมากถือว่าเจ้าแม่เป็นเสมือนเลือดเนื้อพวกเขาส่วนหนึ่งใครมีเรื่องทุกข์ร้อนประการใดมาก็มาขอพรจากเจ้าแม่ก็หายได้อย่างน่าอัศจรรย์ เวลาผ่านไปเรื่องของเหมืองทองคำที่โตโมะก็เงียบหายไป จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ประมาณเดือนกรกฎาคมก็มีข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์ ว่าบริษัทหนึ่งได้รับสัมปทานมีการสำรวจเหมืองนี้ใหม่และทำให้เกิดอุบัติเหตุเหมืองถล่มผู้คนบาดเจ็บล้มตายกันเป็นอันมาก คนนราธิวาสก็เชื่อว่าสาเหตุเกิดจากไม่ได้ขออนุญาตต่อเจ้าแม่อย่างแต่ก่อน ก็ทำให้เกิดอาเพศเป็นผลให้ผู้คนเสียชีวิตและบาดเจ็บ ทองคำโตโมะนี่เป็นทองคำบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าผู้ใดกระทำการให้ถูกต้องโดยขอจากเจ้าแม่มีสิทธิ์เป็นมหาเศรษฐีได้ด้วยการประทานของเจ้าแม่โตโมะผู้เมตตาครับนี่คนนราธิวาสเขาว่าอย่างนั้นครับ